ทุกคนวันนี้จะพามาดูข้าวสาร ข้าวสารมีอะไรบ้างในตอนนี้นะคะ ข้าวสารไม่เคยเป็นวันที่ low season เลย คือฉันไปทุกรอบกูก็ไม่เคยเห็น low season มีคนตลอดเวลา แล้วก็เราจะต้องไป meeting พบร้าน Lollipop นะคะ ที่เป็นร้านกัญชาขึ้นชื่อ ก็เลยจะต้องไปคุยงาน meeting ก็เลยก็พาเพื่อนสาวมาด้วยนะคะ ก็เดินสำรวจกันไปคุยคนแถวนั้นคือสวยงามแต่งตัวกันเต็มองค์เต็มยศกันเยอะมาก ฉันชอบมากเธอ ฉันก็เดินดูผู้หญิงผู้ชายสวยๆหล่อๆไปด้วย แล้วก็ในระหว่างทางก็เพื่อนก็บอกว่ามันมีทางลัดนะ เพราะทางที่จะไปร้าน Lollipop ใหญ่อะรู้สึกว่าจะอยู่อีกโซนจากที่เราพัก เพื่อนก็พาซอกแซกโอ้โหแม่งกูรูจริงๆ เข้าซอยนี้ไปเจออ้าวนี่ไงท่าช้าง ท่าช้างผับขึ้นชื่อ ฉันเคยไปที่เชียงใหม่รอบนึงเมาปิ้นเมาแบบมีสติ มันจะไม่เหมือน hotel และที่ hotel ก็อยู่ข้างๆท่าช้างหรืออะไรนี่แหละ ก็คือเหมือนผับพร้อมตายกันทั้งคู่ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน
ให้เมรีรักษา ทำอาถรรพ์ เราจะแสนตามมา อย่าไว้มัน พอถึงวันกินวัน ถึงคืนกินคืน พระฤาษีแปลงสาร สารชอดชน เมรีหลงกล รักวุ่นวาย สามจอกสี่จอกนางยักษ์สารตรา ขับแค้นใจ จะตามพลานมันไป ถึงพารา เขาแย่งคู่เคียงรัก ควักลูกตา ให้เมรีรักษา ทำอาถรรพ์ เราจะแสนตามมา อย่าไว้มัน พอถึงวันกินวัน ถึงคืนกินคืน พระฤาษีแปลงสาร สารชอดชน เมรีหลงกล รักวุ่นวาย สามจอกสี่จอกนางยักษ์สารตรา ขับแค้นใจ จะตามพ ลานมันไป ถึงพารา เขาแย่งคู่เคียงรัก ควักลูกตา ให้เมรีรักษา ทำอาถรรพ์ รถจะแสนตามมา อย่าไว้มัน พอถึงวันกินวัน ถึงคืนกินคืน พระฤาษีแปลงสาร สารช่อชน เมรีหลงกล รักวุ่นวาย สามจอกสี่จอกอยากสารตรา ขับแค้นใจ จะตามพลานมันไป ถึงพารา เขาแย่งคู่เคียงรัก